พานกของผมมาด้วยนะครับ ผมคิดว่าผมจะตั้งชื่อมันว่ามะม่วงเพราะว่ามันชอบขึ้นต้นมะม่วงนะครับ วันนี้ผมก็พามาช่ามาเหมือนกันนะครับ มันอยู่แถวๆตรงโน้นนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะเดินดูทะเลหลังจากฝนตกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกเยอะมากเลยนะครับ แล้วผมอยากเห็นนะครับ ผม happy มากว่าเมื่อวานฝนตกวันนี้ผมจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับ แม่ผมบอก นี่นะครับ นกน้อย อุ้ยอุ้ยตรงนี้มืดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องจำมันนี้ได้ไหมครับมันเป็นแบบ เลคแม่น้ำหรืออะไรอย่างนี้แหละ ไปนู่นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องเปียกเดินข้ามไปฝั่งนู้นเพราะว่าผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ น้ำเย็นมากเลย โอ้ my god น้ำเย็นมากๆเลยนะครับ เอ้ยดูสิครับมาชามาแล้ว นะครับมาชาโน่นน่ะ นกน่ารัก ผมต้องเดินถอยหลังหน่อยๆนะครับ เพราะว่าแดดมันอยู่ฝั่งโน้น ถ้าผมเดินอีกฝั่งหนึ่งมันจะมืดนะครับ นี่นะครับ เลสวยดีนะครับ ก็ไม่มืดมากนะครับ ถ้าผมเดินอย่างนี้ แต่ว่า อย่างนี้มันจะแสงแดดดีกว่า น้ำมันดังมากๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้ยินไหม อ๋อ แป๊บนึงนะครับ แดดมันอยู่ฝั่งโน้น โอเค so ผมอยากให้แม่ผมถือดีกว่านะครับ ได้ไหม
อาจารย์ เอา
โอเคผมถือแล้วนะครับ นี่นะครับ นกน่ารัก แล้วมาชาอยู่นู่น มาชาเขียนมันไม่มาง่ายหรอกแต่มันค่อยตามมาเองมันวิ่งเร็วมาก โอเคเราจะเดินตามทะเลไปอย่างนี้นะครับ เดินไป นะครับ นกน่ารักนะครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
บ้านผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่ไกลจากที่นี่
เกาะสมุย
ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะสมุยนะครับนู่นเกาะนั้นที่เห็นนะครับ มันคือเกาะแตน แล้วไอ้เกาะหนึ่งตรงนั้นนะครับ คือเกาะมะสุม ลืมบอก ผมอยากมาหาพวกวานนี่นะครับ ผมอยากเอาไปขายจะได้ตังค์เยอะๆ
Mamut
มาแล้ว มาชาตามมาแล้ว โอ้ my god เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มี
ผมไม่อยากโดนน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเคยมาย่างปลาบาร์บีคิวแล้วก็ทำป๊อปคอร์นกินตรงทะเลตรง area นี้เลยนะครับ มันสนุกมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมครับ น้ำมันขึ้นสูงมาก ตอนผมคิดว่าประมาณ summer ประมาณพวกน้ำนะครับ ประมาณ June July อะไรอย่างนั้นนะครับ น้ำมันจะลงมากๆเลย แต่ช่วงนี้น้ำมันจะขึ้นหน่อยนะครับ แล้วโน่นมาใช่ แล้วช่วงนี้นะครับ ช่วงแบบ November นะครับ มันก็แดดร้อนนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ทำไม แต่ว่าสระว่ายน้ำผมหนาวมากๆ โอ้ my god ผมไม่ได้มาทะเลนี้ตั้งนานแล้วนะครับ ผมก็อยากมาดูว่าเป็นยังไง แล้วก็อยากถ่ายไลฟ์ด้วยนะครับแล้วดูสิครับมัน change มันไม่ค่อย change นะครับ มันแค่น้ำขึ้น ที่มีรูปูเต็มเลย ครับ โอ้โหเต็มเลย มีรูนี้รูโน้นรูนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นปูผมแค่เขาเรียกว่าปูลมนะครับ ผมน้ำมันขึ้นมันก็เลยต้องอยู่สูงๆนะครับ นะครับ ผมเปียกหมดแล้วผมไม่อยากเปียกอีก นี่นะครับตอนผมใส่ในมือมันชอบมาขึ้นมาตรงไหล่ผมโอ้อยากเล่นอันนี้แต่ไม่เอา มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ แค่น้ำขึ้นแค่นั้น
มีไหมอ้วกวาน
อ๋อผมรู้สึกว่าขยะมันน้อยกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ มันคลีนกว่าเดิม สาหร่ายก็ยังน้อยอยู่อ๋อผมจำได้ผมเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ
เปล
เปลใช่ผมจำได้ผมเอาเปลมา มัดสองต้นนี้แล้วก็ปูนะครับ ตรงนี้ผมจำได้ผมมีเปลแต่ผมนั่งไม่ได้นะครับมันไม่มีเปลแล้ว นี่นะครับ หอยพวกนี้
โชว์ดีๆ
นี่นะครับ หอย มันจะกิน อะไรวะ ดูสิครับ รถผมมานะครับ ตลกมากเลย ผมว่าจะให้มาช่าตามรถผมมานะ ตามรถผมมานะครับ เออ กัน แต่ว่ามันไม่อยากตาม ผมก็เลยเปิดประตูมันวิ่งเข้ามาแบบเร็วที่สุดในโลกเลยนะครับ อ้าว มันกัดตรงนี้ของผมมันเจ็บเกินไปที่จะคิดได้ เพราะผมไว้ตรงไหล่ ผมนั่งนะครับ แล้วไว้ตรงไหล่มันชอบกัดหูเจ็บมากๆ ชอบกัดพวกนิ้วเจ็บมากเลย สมมุติตัวเล็กแค่นี้มันเจ็บแล้วนะคะ สมมุติผมเลี้ยงตัวใหญ่ๆมาคอ ผมคิดว่า หูผมหลุดเลย อ๋อ แล้วผมจำได้ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ถ้าไปอีกตรงนู้นจะมีตรงที่ไข่เต่านะครับไกลๆตรงนู้น แต่ว่าแถวๆตรงใกล้ๆถึงแล้วนะครับ ตรงท่าเรือตรงนั้นนะครับ ไอ้ลาบนะครับ มันหายทั้งคืนเลยนะครับ ผมไม่ได้มันทั้งคืนเลย ผมต้องแบบรอจนกว่าพรุ่งนี้เช้า ผมกลับบ้านไปก่อน เพราะว่ามันมืดเกินมองไม่เห็นมันนะครับ แล้วมีคนเจอเอามาให้ขึ้นนะครับ ดีมากเลย มันว่ายน้ำรอบเรือผมพายคายักตามก็ไม่ทันมันนะครับ มันแบบ ฉลาดเกินไป สนุกมากเลย เพื่อหาอ้วกวาฬไหม ผมอยากได้อ้วกวาฬใหญ่ๆ แล้วก็เอาไปขาย ผมไม่รู้ ผมคิดว่าผมจะหยุดเดินตรงนี้นะ ผมจะเดินกลับแล้วนะครับ เพราะว่าผมมาไกลแล้ว แล้วน้ำมัน ถ้าน้ำมันลงนะครับ ผมอยากเดินตรงที่มันเป็นทรายตรงน้ำลงไปดูว่ามันมีอะไรจำได้ไหมครับ ตรงนู้นเป็นหิน เกาะแบบหินเล็กๆ เดินไปหาหอยเต็มเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันสูงมากไม่เห็นหินสักก้อนเลยตรงนั้นอ่ะ ตรงท่าเรือก็เห็นหินนิดเดียวแต่ตรงนั้นไม่มีอะไรเลย โอเค เราจะเดินกลับทางเดิมที่ผมเดินมานะครับ แล้วแดดมันอยู่ฝั่งนี้โซถ้าผมแบบถือถ่ายดีกว่า โอเค ตอนนี้นะครับผมเดินกลับกับนกผมนะครับ มาช่ามันอยู่ตรงนู้นนะครับ มาช่านะครับ มันชอบตอนน้ำลง เพราะว่ามันชอบวิ่งไปตรงน้ำที่มันตื้นๆ แล้วมัน ผมไม่รู้ว่าตลกมากเลยนะครับ แล้วถ้าผมโยนหินในน้ำนะครับ มาช่ามันก็จะแบบไปวิ่งไปดู เมื่อเช้านะครับ ผมให้อาหารนกแล้ว แล้วผมลองให้น้ำมัน มันไม่ค่อยอยากกินน้ำแบบน้ำธรรมดา มันก็เลยแบบ พอผมให้ช้อนหนึ่งมันก็หยุด กินน้ำ แม่ผมเรียกผมนะ
โอ้เนี่ยมันกินได้ด้วยชูสลัด
อ๋อผมอยากโชว์นะครับ นี่ไม่ใช่สาหร่ายข้อนะครับ นี่คือสาหร่ายใบนะครับ แต่ว่ามันก็กินได้นะครับ แม่ผมเคยเก็บไปให้ผมกินแล้วนะครับ มันอร่อยอยู่นะครับ กินทำกับยำกับสาหร่ายข้อนะครับยำเหมือนสาหร่ายข้ออร่อยมากเลยนะครับนี่นะครับ เป็นใบๆอย่างนี้ มันอร่อยอยู่นะครับ ผมแนะนำถ้าใครเจอ ผมแบบนี้มันไม่ค่อยดีแต่แบบที่มันอยู่ในใกล้ๆตรงหิน ตรงที่มันเป็นต้นอยู่นะครับ เอาอย่างนั้นอ่ะ อร่อยมาก แต่ว่าสาหร่ายข้อก็อร่อยนะครับ สาหร่ายใบนี้มันจะเก็บง่ายกว่าสาหร่ายข้อนะครับ เพราะว่าสาหร่ายข้อมันสั้น ๆ แล้วมันอยู่แบบทีละต้นทีละต้นนะครับ แล้วเราต้องแบบจับอย่างนี้ถึงจะเอามันมาได้นะครับ ถ้าเราหาสาหร่ายใบเราแค่ดึงต้นมันหลาย ๆ ต้นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันดึงเป็นกำกำเดียวมันก็ได้กินประมาณยำสองยำสามยำแล้วนะครับ โอ้มีอีก โอ้อันนี้อันใหญ่ เฮ้ย มันไปตรงนู้นแล้ว อ๋อนกผมไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ถ้าผมเดินหนีนะครับ มันจะบินลงมาหาผม ถ้าผมอยู่ใกล้ๆมันจะแบบมันจะไปเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าผมหนีก็บินมาโอเคผมจะลองเดินหนีนะครับ
แต่ให้แม่ถ่ายรูปแป๊บ
แม่ผมจะถ่ายรูปแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ แม่ผมถ่ายรูปอยู่
How you like now to take
แล้ว I know what to do. Let's walk นิดหน่อย far and then he will follow. โอเค ผมจะลองนะครับ ผมจะเดินหนีมัน แล้วมันจะบินมานะครับ ถ้าผมอยู่ใกล้ๆ มันคิดว่าผมรอมันได้แล้วมันจะอยู่บนนั้น กัดใบไม้เล่น มาแล้ว โอเค ผมอาจจะผิดนะครับ มันไม่มาสักที <laughs> เดินกลับไปดีไหมเนี่ย โอเค ผมต้องกลับไปนะครับ
ถ่ายแล้ว
ถ้าผมอยู่บ้านนะครับ มันก็บินกลับมาอยู่นะครับ มันชอบไปเด็ดใบไม้เล่นนะครับโสถ้ามันมีใบไม้เด็ดมันจะลงยากนะครับ มานี่เร็ว เร็ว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 มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว มานี่เร็ว มานี่ มานี่มานี่มานี่ เร็วที่จริงนะครับ ป่านนี้ถ้ามันอยู่บนต้นไม้ที่บ้านผมมันก็ลงแล้วนะครับ แต่ ผมไม่รู้ทำไมมันไม่อยากลงเร็ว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  เร็ว เร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว โอเคผมลองเดินหนีนิดนึงนะครับ โอ้โหมันกัด
ชอบกัดใบไม้
มันชอบกัดใบไม้ชอบเด็ดใบไม้นะครับ บ้านผมนะครับ มันชอบบินไปต้นมะม่วง แล้วพอมันบินไปต้นมะม่วงนะครับ มันเด็ดแบบ เป็น10ใบนะครับกว่ามันจะลง ไปเร็ว โอเคมันอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเมื่อกี้ เพราะว่ามันสูงไปอ๋อผมมีไอเดีย ไม่มีไอเดียมานี่แล้วลองฝั่งนี้ดิ มาเร็ว เร็ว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  เจ๊ไปเจ๊ไปมาเร็ว
ดูจำที่เช็ค
โอเคผมอาจจะต้องเช็คกิ่งมันนิดนึงนะครับ
เอาคนละกิ่ง
โอ้ผิดกิ่ง ผมเช็คนิดเดียวมันไม่เป็นไรนะครับผมเคยทำเป็น100ครั้ง อุ้ย เดี๋ยวผมมีไอเดีย มาแล้ว <laughs> มาแล้วว้าว มันมาแล้วนะครับอ๋อแล้วผมลืมบอกนะครับเมื่อวานนะครับผมปั่นจักรยานแล้วพอผมเอามันไปปั่นจักรยานแล้วรอบบ้านผมมันชอบนะครับ มันอยู่บนไหล่ผมไม่บินหนีเลยมันชอบผมคิดว่ามันชอบลมปั่นจักรยานอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ผมไปเร็วผมคิดว่ามันชอบมากกว่า โอ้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 ผมไม่อยากเปียกเปียกแล้วตรงโน้นไม่อยากเปียกอีก โอเคเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปที่เดิมแล้วก็ end ไลฟ์นี้นะครับผมไลฟ์มา14นาที15นาทีแล้วนะครับ โอ้โอ้ ขึ้นมา ดูนะครับ มันกำลังจะปีนไหล่ผม กัดหัวไหม อ้าวอ้าว อ้าว เจ็บนะครับ ผมขอบอกเลยมันอาจจะแบบบางครั้งมันไม่เจ็บนะครับบางครั้งมันอาจจะแบบกัดเล่นๆกัดกัดกัดลองๆเบาๆนะครับแต่ว่าบางครั้งมันจะแบบไม่ลองนะครับมันกัดแบบ full power ของมันแล้วมันเจ็บมากนะครับรู้สึกเหมือนเลือดออกแต่ว่ามันไม่เป็นไรนะครับแต่มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากๆเลยนะครับ มันแบบผมบอกไม่ถูกความเจ็บมันเจ็บเกินไปที่จะพูดได้เจ็บมาก แย่ โอ้มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นนี้เขาเคยมีแบบชิงช้าไม้ที่ผมเคยมาเล่น อ๋อนี่ไงผมอยากมาโชว์ โอ้หมาช่ามันกลับมาตั้งแต่ตอนไหน นั่นนะครับ นี่มันเป็นแบบ lake นะครับ เป็นแบบไม่ใช่ lake แต่แม่น้ำไอ้ล่ามนะครับ ผมเคยเอามันมาเล่นน้ำในคลองเล็กๆนั้นนี้นะครับ แล้วมันว่ายขึ้นไปแล้วว่ายไปนะครับ ผมกว่าจะได้มันผมก็ต้องไปแบบไปมาอีกวันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ทะเลก็อีกวันหนึ่งแต่ว่ามาอีกวันหนึ่งผมเป็นคนจับมันได้นะครับ แต่ว่าอันตรงโน้นคนอื่นเขาจับให้นะครับเดี๋ยวดูสิครับ ไอ้ล่ามมันไปอย่างงู้นแล้วนะครับโอ้ยเมื่อกี้มีคอมเมนต์มาไหมผมไม่เห็น โอ้มีคอมเมนต์มา แวะมาเป็นกำลังใจอ๋อขอบคุณครับนี่นะครับ ผมมาที่ทะเลใกล้ๆบ้านผมนะครับ ทะเลนี้ ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากมาดู แล้วก็ผมพานกมาด้วย แล้วก็มาชาด้วยนะครับ ผมได้นกมาประมาณ2 เดือนแล้วนะครับ ที่จริงผมมี2ตัวแต่ตัวหนึ่งมันไม่รอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นหวัดนะครับ ผมพาไปหาหมอแต่มันก็ไม่รอดนะครับ ที่จริงผมได้มันทั้ง2ตัวมา2เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้มันแค่ตัวเดียวมา2เดือนแล้วนะครับ แล้ว ครั้งสุดท้ายที่ผมมาทะเลนี้ใกล้ๆบ้านผมเองนะครับ แบบผมเดินมาได้เลยนะครับครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมได้นกเองนะครับ นานมากแล้วนะครับแต่ว่าผมมาประมาณครั้งสุดท้าย2เดือนกว่าแล้วนะครับ <coughs> 3 เดือน แต่มันอยู่ใกล้ทะเลมากผมมาก เมื่อก่อนนะครับ ผมมาแบบทุกวันเลยนะครับ มาถ่ายไลฟ์ day 1 day 2 อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยมาแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไม แต่ว่าถ้าน้ำมันลงผมคิดว่าผมจะมาบ่อยกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมชอบตอนน้ำมันลง มันเดินตรงทรายอะไรได้นะครับ โอเค ผมคิดว่าผมจะ end ตรงนี้นะครับ แล้วผมอาจจะไลฟ์อีกพรุ่งนี้นะครับไลฟ์ใหม่อาจจะเป็นทะเลนี้อาจจะเป็นทะเลอีกอันนึงนะครับโอเคตอนสำหรับตอนนี้ขอบคุณครับที่ดูวิดีโอผมอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับบ๊ายบาย thanks for watching see you บ๊ายบายนะครับ ผมปิดแล้วนะครับหนึ่งยังไง